สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะคะทุกคนเกี่ยวกับอะไรนะคะหนึ่งร้อยบาทอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ พบกับช่อง s ิ g เกอร์ทีวีนะคะ วันนี้ค่ะ
พบกับพวกเราหกคนค่ะ ผู้หญิงทั้งหกคนเลยค่ะ
ผู้หญิงทั้งหกคนเลยนะคะ ตอนนี้อ่ะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์งบหนึ่งร้อยบาทในเซเว่นนะคะ อุ้ยผู้ชายนะคะทุกคน
ซึ่งตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ซึ่ง
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านของเราค่ะ
เป็นการทำคอนเทนต์ที่แบบว่าวุ่นวายที่สุดเลยค่ะ
โอ้คลิปแรกของช่อง
เป็นการใช่ค่ะ เป็นคลิปแรกของช่อง แล้วก็เป็นการทำคอนเทนต์ครั้งแรกของพวกเรานะคะ ถ้ายังไงถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฮัลโหล
แมวใครแมวตุย
ที่จริงขี่รถมาก็น่าจะเร็วกว่านี้นะฮะ
คือเราอยากได้แบบบรรยากาศข้างทางนะคะเราจะซึมซับบรรยากาศข้างทางนี้
ถ่ายเซเว่นนี่
เจอเพื่อนฝูงค่ะทักทายค่ะทำคอนเทนต์เหมือนกันนะคะทุกคนทักทายกล้องเลยค่ะ ตอนนี้เราก็คืออยู่ตรงนี้กันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะถึงเซเว่นนะคะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเซเว่นแล้วนะคะ ทุกคน อากาศร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของกันแล้วนะคะ ทุกคน
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่หน้าเซเว่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เตรียมตัวใส่แมสกันทุกคนแล้ว เพื่อที่เราจะได้เข้าไปทำคอนเทนต์ในเซเว่นอีเลฟเว่นกันนะคะ
แต่ละทุเนาะ
น้องเนย นี่นะคะ ทีเกอร์ที่เราคัดเลือกมาเป็นกลุ่มเราสามคน
ค่ะ ตอนนี้งบหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน เราจะมาหาซื้อของกันค่ะ ไปกันค่ะทุกคน
ทำอะไรเนาะ เออ
นี่คือกลุ่มเรานะคะ
ถาม
ทุกคนเราตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นขนมนะคะ ตอนนี้เราจะเลือกอันที่คุ้มที่สุดนะคะ ทุกคน
คุ้มที่สุดนี่ก็ชิ้นละห้าบาทค่ะ
เราจะเลือก ชิ้นละห้าบาทนะคะทุกคน เราจะเลือก
อันนี้คุ้มที่สุดและเยอะที่สุดนะคะ มึงกูว่ามันไม่คุ้ม
คนดูนะคะราคานี้เจ็ดบาท อันนี้สิบบาท
เพิ่มแค่สามบาท
เลยนะคะทุกคน
น้องโพนมโรงเรียนที่เรากินกันที่เราคุ้นเคยกันนะคะ
หนึ่งชิ้นปกติสามสิบสองพิเศษสามเจ็ดบาท
ออมเมมเบอร์
มีออมเมมเบอร์
ไง ตอนนี้ เรามาเจอกันอีกแล้ว
กองชนกองค่ะ
กลุ่มเราต้องชนะนะคะ กลุ่มเราต้องชนะ
มันมีแต่อย่างเดียวมันไม่ได้มีแต่อย่าง ตอนนี้นะคะเราก็ได้ชิ้นเดียว
โอ้กว่า
กองชนกองค่ะ
สามห้านี่
เอสสาบา
เอสสี่สิบบาท ตอนนี้นะคะก็คือ เอาตามใจนะ
ไม่ได้เข้า
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็ไม่เปิดค่ะ
นะคะก็เป็น
ผู้ร่วมชะตากรรมของเราค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็พยายาม ตอนนี้เราเสียเงินไปแล้วสี่สิบสองบาทนะจ๊ะสี่สิบเท่าไหร่สี่สิบหกบาทแล้วนะจ๊ะ
งบของเราไม่แค่หนึ่งร้อยบาทนะคะ
คุณคุณครับ
มึง
เอาไหม
อันนี้กี่บาทแล้วเขาเจอแล้ว
ถั่ว
เรามาแอบดูกันนะคะ
อันนี้ไหม ก็มันก็จะเห็นเป็น ขาไก่สิบบาทได้สองอย่าง
คือเราไม่เห็นของเขาค่ะ ไปค่ะ เฮ้ยขา
ตอนนี้
ขาไก่
ใช่
อันนี้ อันนี้ล้ำอยู่
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้อร่อย
เอามาอย่างละอันนะ
กำลังกินตะวะ
ลำนะคะไทยปลาแรดเมืองแล้วค่ะ
แต่ว่า แต่ว่ากี่บาท
ตอนนี้ภาษาเมืองนะ สิบบาทไม่ใช่เหรอ
เอออัน สามสิบ
เออนี่ไงนี่ไง
แต่อร่อย แต่อร่อย
เท่าไหร่เอาเอายี่สิบไหม
มัน มันจะ มันจะเป็น อ่า ขาไก่รสเบนโตะ
อุ้ยน่ากินน่าลอง ตอนนี้นะคะ
เออปิดไว้ค่ะ เขาไม่ได้ สปอนเซอร์ให้เรา เจ็ดสิบหกบาทแล้วค่ะ
เจ็ดสิบหกแล้วเราต้องไม่เกินหนึ่งร้อยนะต้องได้หลายไอเทม ตอนนี้เราต้องหาอะไรที่แบบว่า มึงเอาจริง
ก็ไม่เข้านะคะ วางค่ะ
ตอนนี้นะคะก็คืออุ้ยมีอันนี้ด้วย
นี่นะก็เอานี่หนึ่งอันนะ เป็นแปดสิบหกบาท
เร็วเร็วเร็วอะไรดี
แล้วก็ใช้ได้อีกสี่สิบบาท
อีกสิบสี่บาท
เอาเลยค่ะ
สี่สิบสี่บาท
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่จ้า
ว้าว กระดาษ หรือว่า เราจะหาตรงคำร้องกัน เป็นโซนนี้ค่ะ
เราต้องเราต้องมาโซนนี้นะคะ เพราะว่างบเราเหลืออีกสิบสี่บาทค่ะ
เพิ่มหนึ่งบาทไม่ได้ไม่ได้ต้อง เอาลูกหนึ่งเม็ดนะ
เจ็ดสองสิบสี่
ว้าวไม่น่าจะกินได้
คืออะไร
เพราะว่าเคี้ยวไม่ได้
มีหกบาทด้วยไม่ต้องถึงทั้งหมดก็ได้
นี่ไหมไปกินนี่ไหม
ตอนนี้นะคะเรียกตามใจตัวเองนะคะ นี่สิบสองแกมีหลายอันด้วย
อะไรไปทำอะไรอ่ะ อยากกินเหรอ อ้าว
แป้ง
มันอยู่ข้างล่าง
เอางบก่อนเอางบเราก่อนค่ะ
เท่าไหร่อ่ะสิบสอง
แต่เราเคี้ยวไม่ได้ นะไม่เป็นไรเพราะเธอกินกัน สิบสองอีกสองบาท อีกสองบาท
พอแล้วไม่ต้องไม่ถึงไม่ต้องถึงงบก็ได้ โอเคเดี๋ยว
ค่ะก็ตอนนี้นะคะงบของเราก็อยู่ที่เก้าสิบแปดบาท
ตอนนี้เพื่อนกำลังจ่ายเงินอยู่นะฮะกำลัง
อยู่ตรงนั้นค่ะ ซูมไม่ได้เนาะค่ะก็
เดี๋ยวเราจะรอไปข้างนอกกันนะคะ
โอเคค่ะไว้แค่นี้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนน้ำนะคะทุกคน มีทั้งคอลลาเจน มีทั้งน้ำอัดลมเราจะมาเลือกกันว่า
ขวดไหนคุ้มที่สุด เครื่องดื่มหนึ่งชนิดแล้วไหนคะคุณแบมโชว์หนะคะ ตอนนี้นะคะ
เหลือแหมเศร้าเก้าบาท
เราเหลืออีกเท่าไหร่นะคะคุณแปม
ค่ะตอนนี้เราใช้งบไปที่เจ็ดสิบเอ็ดบาทแล้วนะคะทุกคน
ว้าว เหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วเหลืออีกกี่บาทคะเราใช้ไปเจ็ดสิบเอ็ดบาท
เก้า
เหลืออีกยี่สิบเก้าค่ะ
เราเหลือแค่ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะทุกคน เราต้องไปหาอะไรคุ้มๆ ทุกคนเราเจอเราเจอซีเรียลซีเรียสนะคะ เราเจอซีเรียสค่ะทุกคน
เอาไหนดี
เราเราซื้อนมมานะคะ เมื่อกี้เราซื้อนมมา
เพราะฉะนั้นของที่จะกินคู่กับนมของเราก็น่าจะเป็นซีเรียลก็น่าจะโอเคสุดเนาะช็อกโกแลตไหม กินก็ได้โอเคทุกคนเราได้สองกล่องสองกล่องสิบสองบาท
อุ้ยคุ้มนะ
นะ
คุ้มนะ
ทุกคนสองกล่องสิบสองบาทนะคะทุกคนตอนนี้
งั้น งั้นงั้นเปลี่ยนได้ไหมเพราะว่ามันจะได้ไม่ซ้ำกันไง
เวลาเราแบบไปตัดสินกันอะเออใช่สองอันนี้
มึงเอาอันเนี้ย
เราได้เป็นสองอันนี้นะคะ ทุกคน บวกสิบสองแปดสิบสามบาท สี่สิบเจ็ดบาททำไมเรายังไม่เจออีกกลุ่มหนึ่งเลยนะเราว่าเราก็แบบ เดินแบบทั่วเซเว่นแล้วนะ
อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ในโซนลูกอมนะคะทุกคน
อยู่ในโซนลูกอม
อ๋อ
คือในตอนนี้นะคะณตอนนี้คืออีกกลุ่มหนึ่งคือใช้จ่ายเสร็จแล้วนะคะคุณแป้งคะ
อันนี้ไหม
ไม
ห้าบาทเอง
่
เนี่ยข้างบนนี่ก็ห้าบาท เนี่ยห้าบาท
เราจะเอาอัน
สองถุงเลยตรงเนี้ย ไหม
เราจะเอา นี้นะคะทุกคน อันนี้ค่ะถุงละห้าบาทเองนะคะ
เป็นเป็นลูกอมในวัยเด็กที่เราชอบกันนะคะเพราะว่าไส้คือแบบว่าจุจุ ร้อยหนึ่งก็คุ้มอยู่เด้อนี่นะคะ สองบาท
นี่ยังเฮ้ยนี่ไงสิบสองบาท ขนมได้ไหมเด็ก เอาปะ เอาไหม
เอาไหมคะ
อ่า
เอาอย่างเดียวเลย สองบาทไปเลย งบเหลือเท่าไหร่นะคะคุณแตม
ทุกคนคะตอนนี้เราใช้งบหมดแล้วนะคะทุกคนหนึ่งร้อยบาทค่ะ ใช้งบครบหมดแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาท
โอ้โหหนึ่งร้อยบาทเป๊ะๆเลยนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคน
ไปไปจ่ายตังค์กันค่ะ
เราไปที่แคชเชียร์กันนะคะทุกคน
ไม่ถือกระเป๋ามากระเป๋ากูก็ได้
คุณแต้มคะคุณว่าอีกกลุ่มหนึ่งจะได้สินค้าจำนวนกี่ชิ้น
คือแบบ
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ บอกเลยว่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าเรา
แน่ใจแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเรามันหน้ามันโหนก
นี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคนได้สิบชิ้น เซเว่นอีเลฟเว่นยินดีต้อน
ค่ะ ทุกคนตอนนี้ค่ะ เราออกมาจากเซเว่นแล้วนะคะ อากาศแบบต่างกันมากนะคะ ทุกคนอ่ะเพื่อนๆเหนื่อยกันไหมคะทุกคนเหนื่อยกันไหม
มีจ้าเอ้ย มีร่มไหม
ไม่มีหรอกค่ะทุกคนตอนนี้เราเดินกลับบ้านอยู่นะคะ ทุกคน
ก็ก็ไม่ไกลนะ
มันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ทุกคนก็ไม่กิโล
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ล้านโลแปดสิบล้านโลอาจารย์ชิวๆเพื่อนๆบอกชิวๆกันนะทุกคนอันนี้ไปอันนี้ไปเส้นทางนี้ไปเซเว่นหรือไปนอกโลกฮะใช่ค่ะตอนนี้แบบโคตรจะร้อนเลยนะคะทุกคน สามบาท ร้อยสิบแปดอีเนยขายไปอยู่ ตกเพียงอะไรกันคะ
ตอนนี้นะคะเราได้มาถึงบ้านกันแล้วค่ะ เราจะมาดู
อุ้ยหอมเหรอวะ
ของแต่ละกลุ่มนะคะที่
อันนี้ไม่เกี่ยวกับ
ซื้อมาได้ค่ะในงบหนึ่งร้อยบาท
มีหนังยางไหม
มาดูกันค่ะว่ากลุ่มไหนจะเป็นผู้ชนะ
เริ่มจากใครก่อน
ไม่หรอ
ไปในคอนเทนต์นี้
หนังยางหมด
กูน้อยอ่ะอ๋อมีสามเอีย
เอาแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้เอาของที่เราซื้อออกมานะคะ มาประจันหน้ากันแล้ว
ของเขาเยอะกว่าแต่ปริมาณ
ไม่รู้ว่าเนี่ย
ดูไอ้เฮ้ยตายแล้วชิบหาย
น้ำโขกไปไหนอยู่นี่ค่ะขวานบินไปยังบ่มีบินเหรอขวานบินนี่ขวานเขาขยับบินกูกูก็งงว่ะขยับมันตัวช่วยรับของเราอยู่ตรงนี้
คอนเทนต์นี้เราต้องชนะ
ก็คืออีนี่ได้ได้ได้คือยัง
แล้วถ้าเราแพ้เราได้อย่างไร
ได้ยัง
แพ้คนแพ้คนแพ้จะไม่ได้กินขนมนะคะทุกคน
หาทำมาก
คนแพ้ต้องดูแลตัวเองนะคะทุกคนเขาได้สิบชิ้นพอดีเลยของห้าได้สิบชิ้นอะ
ว่าไงนะคะคุณแป้งคนแพ้ต้องอะไรนะ
กูมาถึงอ่ะ
ดูแล
บอแต่ถ้าแยกอ่ะก็คือได้เยอะอยู่
ตัว
ดูวิธีการมัดผมนะคะเราแพ้เราแพ้เราแพ้ได้สิบชิ้นโอ้โหมึงดูตั้งแต่มันเอาออกมาเขาก็พูดว่าแต่
โอเค นะคะ
เรามาดูในปริมาณสุทธิไงเออพอพอในปริมาณ
ปริมาณที่เขากับข้าน
ใช่
มันขายลมกัน
<laughs> ตอนนี้นะฮะกลุ่มนี้ก็จะได้เป็น
มึงดูของเขา มึงมึงมึงพอของเขาคือแบบแน่นอ่ะ
เออแน่นๆของ
ของเขาอ่ะมันบอกแน่นอ่ะมึงพอนะ
บางๆเยอะๆเมืองจากนี้เป็นหกชิ้นแล้วนะ นะฮะ
มึงขอไปลง บอกไงกินกินแล้วเขาก็นับเลยมันมันมันกินเอาเป็นชิ้นไปนี่
ค่ะตอนนี้นะคะ เราถึงจุดหมายปลายทางเรานี่คือขนมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคน
น่าจะไลฟ์มากเลยนะตอนนี้
ดูจากสภาพแต่ละคนก็คือแบบรอกินอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้คือรอกินอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูปริมาณของทั้งสองกลุ่มกันนะคะ ค่ะ
ก็เห็นเห็นนะคะว่าใครจะชนะ
อืมก็เห็นนะคะ ใครจะชนะนะคะ
ก็อืมเนาะ
แบบ
ว่าไงคะกลุ่มนี้
ของเราก็ชนะค่ะชนะ
ชนะแน่ๆค่ะ
เยอะมากเลยชิ้นใหญ่ด้วย
โอ้กลุ่มเราก็ไม่แพ้กันนะคะ ทุกคนกลุ่มเราก็ไม่แพ้กันเลย
กลุ่มนี้นะคะ เน้น
กลุ่มเรา
เน้นที่ของชิ้นใหญ่ๆ
น้ำเยอะกว่าค่ะ
ค่ะ
สามบาทค่ะยี่สิบบาทนะคะ
ปริมาณเยอะกว่า
กลุ่มนี้นะคะ
กลุ่มเรา
เอาอะไรไปสู้เขาคะ
original นะคะ
ของนี่เหมือนกัน
กลุ่มเรา original นะคะ ทุกคน
ตอนนี้ของนี้
เท่ากันนะคะทุกคนเห็นแบบนี้แต่ปริมาณเท่ากัน
ไม่เท่ากันตรงไหนคะ
ปริมาณเท่ากันนะคะ
ชนะค่ะสูงกว่าค่ะน้ำอยู่ที่สูงกว่า
หนึ่งลิตร
ใช่ค่ะ มันสูงกว่าค่ะ
แต่เราอ้วนกว่านะ
ค่ะทุกคนอีอ้วน
กูว่าไม่จบกับคลิปนี้มึงอะ
ปูบุรี
เอาละค่ะ
เอาไปสิ
ตอนนี้เรามานับของจำนวนชิ้นกันนะคะ เราจะใช้ หลักเกณฑ์ในการตัดสินก็คือจำนวนชิ้นใช่ไหมคะทุกคน ใช่ค่ะ
เห็นอยู่แล้วค่ะว่าเราชนะ
เราค่ะทุกคน
ใช่เราชนะ
เราค่ะทุกคน
เราชนะ
เราเรามัน
อะไรค่ะ ตอนนี้เรามานับกันเลยนะคะทุกคน
ของจริง
บีจาเก้นค่ะหนึ่งชิ้นค่ะ
โชกี้นะคะหนึ่งชิ้นเป็นสองนะคะทุกคน ค่ะชิ้นที่สามนะคะ ขนมแจ็คชิ้นที่สี่แล้วก็ชิ้นที่ห้าไมโล ชิ้นที่หกนะคะนมน้ำพอง ชิ้นที่เจ็ดนะคะทุกคนโค้กรส original นะคะ ปริมาณหนึ่งลิตรยี่สิบห้าบาทค่ะทุกคน ชิ้นแล้วกูลืมจำนวนชิ้นเอาค่ะนับนับนับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เอานับเลย
แปดแล้วน่ะเจ็ดแล้วน่ะ
เจ๊ข้าวแปด เจ๊ข้าวแปดเจ๊เก้าข้าวแปด
แปดแล้ว
เอาละลืมก็ลืม
อะไรกันคะ
ทุกคนเราลืมจำนวนชิ้น
ตอนนี้ก็คือปั่นหักสมองเพื่อนกันนะฮะ
แปดนะคะ ทุกคนนี่ชิ้นที่แปดนะคะแปดค่ะ
ไอชิ้นที่เก้าชิ้นที่สิบนะคะ ทุกคนบอกเลยสองอันนี้โคตร
เป็นครีมโอ
คุ้มเลยนะคะ ทุกคนสองอันนี้คุ้มมากค่ะ
มันเนี่ยเป็นหลอก
สรุปค่ะ กลุ่มเราได้สิบชิ้นนะคะ ทุกคนสิบชิ้นค่ะ
มาที่กลุ่มต่อไปกันค่ะ เอาละนะคะ
ค่ะ นี่ชิ้นที่หนึ่งค่ะ คืออะไรคะ
โคโคริ
ใช่ค่ะโคโคลิ ชิ้นที่สอง
แลดูแบบโศกเศร้าเลยจะไม่ได้กินขนมนะคะทุกคน
จอลลี่สติ๊ก เคี้ยวไม่ได้ค่ะ เพราะว่าฟันไม่ดี เป็นชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามโดโซะค่ะ มีทั้งหมดสิบหกชิ้นนะคะ จุกจุกจุกอิ่มจุใจ ต่อมาโลตัสน่องไก่ค่ะ ขนมโลตัสแต่ซื้อที่เซเว่น แล้วก็โลตัสรสเบนโตะค่ะ อร่อยนะคะ เชิญค่ะกี่บาทไม่รู้ค่ะ สุดท้ายพนักงานเซเว่นขยำบิน S ไม่ใช่ S แต่เป็นน้ำโคลาค่ะ ไม่ให้ดูค่ะ เพราะไม่ใช่สปอนเซอร์ ไม่ได้จ่ายค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้จ่ายนะคะปิดค่ะ
สรุปได้กี่ชิ้นคะ
ทุกอย่าง
กลุ่มของคุณ
เอ้ย พี่แคนเดียวแต่ไม่รู้หันหมด
เอองง งง
ได้กี่ชิ้นคะสรุป
รวมทั้งหมดนะฮะก็จะได้เป็น
สี่ห้าหก
หกชิ้น
หกชิ้นชนะ
โอ้ย
ไม่พิมพ์เห็นนะคะ
ขาดนะคะ ชนะขาดนะคะ
จุกจุกค่ะ
อุ้ยเรา
สิบต่อหกชิ้นค่ะ
นะคะทุกคนแต่เรายังไม่ได้แกะ
เลือกคะแนน
ค่ะฝากกด subscribe กด subscribe
ต่อไปนะคะ
อยากลืมเอ้ย
ทุกคนอย่าลืมกด
สับตะไคร้
subscribe
กดไลค์และแชร์ โอเคค่ะ ไม่พร้อมกันค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้
เราขอลาไปก่อน
ของเราขอลาไปก่อน
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ